สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ หมอช้างเปิดดวง 4 ราศีชะตาพุ่งไม่มีตกในปี 2566 ทั้งดวงพ้นเคราะห์ การเงินจะคึกคัก ก้าวหน้าเป็นที่รู้จัก ราศีเมษการงานการเงินกำลังจะมีข่าวดี ในช่วงนี้ดวงชะตาของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดีและเปลี่ยนแปลงในทางต้องระมัดระวัง หมอช้างทศพรศรีตุลา เผยถึงดวง 4 ราศี ดวงพุ่งแรงไม่มีตกในปี 2566 ทั้งดวงพ้นเคราะห์ การเงินจะคึกคัก ชื่อเสียงโด่งดัง ก้าวหน้าเป็นที่รู้จัก การงานการเงินกำลังจะมีข่าวดี ได้เจอคู่ครองและหุ้นส่วนดี เริ่มจากราศีมังกร ดวงพ้นเคราะห์ การเงินจะคึกคัก ราศีสิงห์ ชื่อเสียงโด่งดัง ก้าวหน้าเป็นที่รู้จัก ราศีเมษ การงานการเงินกำลังจะมีข่าวดี และราศีตุลได้เจอคู่ครองและหุ้นส่วนดี ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ